สวัสดีครับพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะอ่านี่จะเป็นวิดีโอสำหรับปลดล็อกตัวละครนะครับผมนะอันนี้จะบทของภาค Seven ก่อนนะครับผมนะซึ่งตัวละครตัวแรกที่จะปลดในของภาคนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวลุก นะครับผมตัวละคร นะครับผมชื่อ Luke Kallister นะครับผมนะซึ่งจะออกมามี mission ให้ปลดล็อกเมื่อเรา เมื่อเราเข้าสู่ถึง stage mission สี่นะครับผมในโลกของภาค Seven นะครับผมนะจะมี mission ออกมาปลดล็อกให้นะครับผมโดย mission นี้นะเอ่อโดยปลดล็อกตัวละคร ลุกนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะ อันแรกก็คือชนะ เอ่อลุกโดยใช้ตัวละครยูกะนะครับผมนะอันที่สองคือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อ Seven Road Magician หนึ่งครั้งนะครับผมโดยใช้ตัวละครยูกะ สู้กับลุกนะครับผมนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมนะเป็น mission ที่ค่อนข้างน่าจะง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมอธิบายมาเอ่อบอกมาก่อนว่าคือเดี๋ยวผมจะทำแยกออกมาเพราะว่า อ่ามันจะได้ง่ายขึ้นนะครับจะไม่ให้มันพยายามให้มันไม่ไม่ไปอยู่ในเอ่อของ Stage Mission ไปเพราะบางทีคือเดี๋ยวจะหากันไม่เจอ เราก็บอกเออเดี๋ยวจะหากันไม่เจออะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งก็จะพยายามทำกันนั้นออกมาทีหนึ่งนะครับทีนี้คืออ่าในที่บาย mission เนี้ย ปลดล็อกตัวตัวลุกเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเราต้องสู้เลเวลไหนนะครับทีนี้เราก็ ทำได้สบายนะครับผมเราก็สามารถสู้กับเขาด้วยเลเวลสิบก็ได้นะครับถ้าไม่มั่นใจก็เลเวลสิบก็ได้นะครับสบายๆแน่นอนอยู่แล้ว นะฮะ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำการเชิญ Seven Rod Magician ก็ ใช้ skill เอ่อ Seven Rod ก็ได้ครับผม skill Rush Go Rush on Seven Rod ก็ได้นะครับผมนะก็จะเสก Seven Rod Magician เข้าไปใน deck นะครับถ้าใครไม่ได้เปิดหาได้ Seven Rod นะก็ใช้ skill เสกเอานะครับจริงแต่ว่าตัว skill ที่เสกเนี่ยคือต้องไม่มีมอน เอ่อเอฟเฟกต์เลเวลหกขึ้นไป นะครับต้องระวังนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ โอเค นะครับ อ้าวมาแล้วว่า Seven Rod มาแล้ว ก็อัญเชิญ Seven Rod มาเลยนะฮะ ทีนี้พอเราอัญเชิญ Seven Rod มาได้แล้วก็สบายแล้ว นะครับก็แค่ว่าที่เหลือเราก็เอาชนะลุกให้ได้ เท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็น mission ที่น่าจะปลดล็อกได้ง่ายหน่อยมี mission ให้มันปลดล็อกง่ายหน่อยเพราะว่าการ์ดก็ออกมาค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวผมนะ อืม ล็อกทำ อัญเชิญแบบสังเวย สังเวยปั๊บ เมื่อคลัด อืม อ่ะนี่ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปเรียบร้อยสำหรับ โอเค นะครับก็อ่ะเรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับ Luke Kallister นะครับผมนะก็ชนะโดยใช้ตัวละครยูกะนะครับผมแล้วก็อัญเชิญ Seven Rod Magician นะครับโดยใช้ตัวละครยูกะสู้กับ Luke Kallister นะ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เอาละทีนี้เราก็จะได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มเติม นะครับ อันนี้ Monster Age จะเป็น ตัวมังกร นะครับ ดราเกียสนะฮะ อันนี้เป็น Monster ของลุกนะครับ นะซึ่งเป็นการ์ดที่อยู่ในบล็อกแรกของ ของเอ่อ Rush Duel ด้วยนะครับ ถ้าใครเปิดหานั้นจะมี Ace Monster ของแต่ทุกเกือบทุกตัวละครเลยนะครับ ทุกตัวละครเลยนะครับ จะมี Ace Monster ของทุกตัวละครที่อยู่ในกล่อง Rush Duel กล่องแรกเลยนะครับ นะ โอเคครับ ก็อันนี้เราก็จะปลดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ก็สำหรับ อันนี้ก็คือน่าจะได้เรียบร้อยละตัว ตัวละครลุกนะครับผมนะก็ปลดไปใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวในเซเว่นนี่ก็เดี๋ยวจะเหลือตัวละครอีกสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับถึงตามที่กำหนดเอาไว้อยู่นะครับ ตัว ก็คือจะมี จะมีที่ต้องไปถึง Stage Mission เจ็ดนะครับ แล้วก็ถึง Stage Mission สิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ทำไปนะครับผมนะสำหรับวิดีโอปลดล็อกตัวละครของภาคเซเว่นนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเอาไว้